เป็นไงล่ะ แกจะระเบิดยังชิปเปอร์ จะระเบิดแล้วเนี่ย โอ๊ย ว่าแต่เราคงต้องจากโลกนี้ไปแล้วสินะ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้นะ อะไรเป็นไปไม่ได้หรอด็อกเตอร์ ก็ โห เหลือเชื่อ อะไรเหรอ อ๋อ นั่นไง นั่นอะ เฮ้ย นั่นมันทาริสนะเรารอดแล้ว ทุกคนเร็วๆๆรีบเข้ามาที่ทาริส ได้เลยด็อกเตอร์ ได้เลยครับ เร็วไอ้พวกที่ลืมความทรงจำด้วย เฮ้ยเราไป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 
ว่าใครลืมความทรงจำนะคะ
อ้าว จำได้เลยเหรอ
จำได้แล้วสิคะ
โอเค เร็ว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 เดี๋ยวนะจำได้ไงอ่ะฮะ
ก็ที่จริงเราไม่ได้ความจำเสื่อมหรอกค่ะเราแค่ไม่อยากไปก็แค่เงินเฉย
โหไม่น่าให้เงินเลยเร็วเร็วไปไปไปเข้าไปในทาดิส
ๆอะไรคือทาดิสคะ
ก็ไอตู้สีฟ้านั่นไงไปแล้วไปแล้ว ทุกคนไปเลย
ค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวฉันตามไปนะทุกคน
ค่ะได้ค่ะ
เอาล่ะชิปเปอร์ ฉันต้องการรู้ว่าทำไมแกถึงยอมทำอย่างนี้ ยอมทำอะไรด็อกเตอร์ฮะ ก็ที่แกยอมให้ฉันระเบิดโลกใบนี้ไง ทำไมแกถึงต้องให้กระสุนฉันทำไมแกถึงต้องให้ปืนฉันทำไมแกถึงยอมให้ฉันฆ่าแก
เปล่านะ
เอ้าหมายความว่าไง ฉัน
ไม่ได้เป็นคนให้แกซะหน่อย
เอ้าแล้วแต่ฉันไม่เข้าใจอ่ะถ้าเกิดไม่ใช่แกไม่ใช่สกอตคาตัน จะเป็นใครอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้ ด็อกเตอร์เร็วๆค่ะ
เร็วเจ้านาย ไปแล้วล่ะไปแล้ว โอเคชิปเปอร์ลาก่อนนะ
ด็อกเตอร์
เอาละนะ หลังจากที่เราไปส่งอนิเมะตอนเด็กที่ดาวดวงอื่นก็ไม่มีอะไรทำแล้วไหนๆก็มาร้านพิซซ่าแล้วโหคิดถึงตอนอยู่กับไอ้พวก พี่พระเพชรฮะหมายถึงพี่พระเพชรรุ่นเก่านะ เออมาพักหน่อยดีกว่า เอาจริงดิ ไงด็อกเตอร์ ไม่จริงนะไม่จริง โอ้ ทำไมมาถึงวันนี้แล้วจัง นั่นสินะทำไมมาถึงวันนี้เลยจัง ว่าไง มันนั่งคุยอะไรกันหน่อยไหม